สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง GAPSTRACT กับวิดีโอ จัดอันดับ Wonder ที่ดีที่สุดของเกม ก็ในวิดีโอเนี้นะครับผมก็จะมาแบ่ง part ออกเป็นหลายๆ part ด้วยกันนะ โดยเริ่มจาก Wonder ที่ผมคิดว่าโหดที่สุดในเกม หก Wonder ก่อนด้วยกันนะครับผมใน Wonder หก อันเนี้ยเป็น Wonder ที่ไม่ว่าจะชนะแบบไหนก็ตามอ่ะสร้างไปก็มีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับผมโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยผมมาเริ่มกับ Wonder แรกเลยแล้วกันนะ กับ Tier S Wonder แรกของผมนั่นก็คือ พีระมิดนั่นเองนะครับผม Builder เนี่ยเป็น unit ที่สำคัญมากในเกม Civilization นะ เพราะว่า Builder มีหน้าที่ในการเพิ่มทั้งอาหาร เพิ่มทั้ง Production เก็บทั้งทรัพยากรใช่ไหมครับพีระมิดก็คงไม่ต้องบอกอะไรนะ เพิ่มชาร์จให้ Builder อีกหนึ่งอัน แล้วก็ได้ Builder มาฟรีด้วยอีกอันนะครับ เป็น Wonder ที่ถ้าสร้างได้สร้างเลยครับ ไม่ต้องลังเลนะ ข้อเสียของมันนะครับก็คือเป็น Wonder ที่สร้างยากหน่อยนะ เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยค่อนข้างที่จะแข่งกันสร้างกันดูเดือดมากโดยเฉพาะต้นเกมนะครับ ถ้าใครเล่นเป็นอียิปต์เนี่ยก็อาจจะสร้าง wonder นี้ได้ง่ายหน่อย ทั้งนี้ก็ต้องเกิดในบริเวณทะเลทรายด้วยนะถึงจะสร้าง wonder นี้ได้นะครับผม อ่ะ ตัวที่ สอง เลยแล้วกันก็คือ Oracle นั่นเองนะครับผม Oracle เป็น Wonder ที่ดีมากในการปั๊มค่า Great People นะ มันจะทำให้เขตพิเศษของเมืองที่มี Oracle เนี่ยให้ค่าบุคคลพิเศษเข้าไปอีกบวกสองนะ สมมติเขตวิทย์ของเราอะปกติเราจะบวกค่านักวิทยาศาสตร์เข้าไปบวกอีก หนึ่ง พอเรามี Oracle ก็จะกลายเป็นบวกสามนะครับ และพอเรามีข้าหลวงพิงกาล่าพร้อมกับโบนัสของเขาบวกสามก็จะกลายเป็นบวกหกในที่สุดนะครับผม นอกจากนี้จะทำให้การซื้อ Great People ด้วยค่าศรัทธาถูกลงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะทำให้เราสามารถที่จะแย่งบุคคลสำคัญจาก เอ ไอ หรือผู้เล่นคนอื่นได้ง่ายขึ้นนะครับผม อันที่ สาม ก็คือ Mausoleum at Halicarnassus นะครับ โบนัสที่มันเพิ่มค่าศรัทธาวัฒนธรรมในช่องที่เป็นชายฝั่งก็ดีนะ แต่เหตุผลหลักที่เราจะสร้าง wonder เนี่ยเพราะว่ามันจะทำการเพิ่มชาร์จให้กับวิศวกรหรือว่า Great Engineer ของเราเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งชาร์ต ซึ่งมีประโยชน์มากนะครับ ถ้า Great Engineer คนนั้นนะมีความสามารถในการเร่งสร้าง Wonder อื่นๆนะ มันจะทำให้เราสร้าง Wonder ช่วงกลางเกมกับ late game ได้เร็วขึ้น อ่า Wonder ต่อไปที่ผมจะพูดเลยนะครับ ก็คือคิวว่าคิซิวานี่นี่เลยนะครับผม Wonder เนี้ยเป็น Wonder ที่พิเศษมากเลยนะ สมมติถ้าเมืองหลวงผมอะสร้าง Wonder นี้ และถ้าผมเป็นพันธมิตรกับ City State วิทยาศาสตร์เนี่ย เมืองหลวงผมอะก็จะได้ค่าวิทย์เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าผมเป็นพันธมิตรกับ City State วัฒนธรรม เมืองหลวงผมก็จะได้ค่าวัฒนธรรมเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีผลแค่กับเมืองที่สร้างคิวว่าเท่านั้นนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมเป็นพันธมิตรกับ City State มากกว่า สอง เมืองเป็นต้นไปนะ คือ สอง เมืองปุ๊บเนี่ยไอ้โบนัส สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะถูกกระจายไปให้ทุกเมืองของเราเลยนะครับนะ เมืองที่มีคิวว่าคิซิวานี่เนี่ยก็จะให้ค่าวิทย์บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยฟรีๆนะ ในขณะที่เมืองอื่นๆเนี่ยก็จะให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น wonder ที่ทรงพลังมากนะครับผม ถ้าเราสามารถที่จะเป็นพันธมิตร City State ได้มากกว่า สอง เมืองเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็น City State วิทย์ที่จะให้ค่าวิทย์ใช่ไหมครับ City State ค้าขายก็จะให้เงิน City State วัฒนธรรมก็จะให้ค่าวัฒนธรรม City State ศาสนาก็จะให้ศาสนานะ ผมแนะนำเลยนะ ถ้าเรามั่นใจว่าเราสามารถที่จะเป็นพันธมิตรกับ City State ได้ สอง อันเป็นต้นไปอ่ะ Wonder นี้สร้างเลยนะครับ มันโหดมาก มันจะทำให้เกมของเรามันง่ายขึ้นเยอะมากเลยนะครับผม อีก wonder หนึ่งก็คือพระราชวังต้องห้ามนั่นเองนะครับผมพระราชวังต้องห้ามเนี่ยเป็น wonder ที่จะเพิ่มช่องใส่ wild card เข้าไปอีกหนึ่งช่อง ผมไม่ต้องอธิบายมากช่อง wild card คือช่องที่เราสามารถใส่ได้ทุกการ์ดนะทางการ์ดเพิ่ม Great People ก็ใส่ได้ใช่ไหมครับทีนี้มันก็จะมี wonder อื่นๆที่เพิ่มช่องการ์ดแต่ละประเภทเหมือนกันนะครับเช่น Big Ben ที่จะเพิ่มช่องการ์ดเศรษฐกิจใช่ไหมครับ เราจะมีอารัมบราที่เพิ่มช่องการ์ดทางทหาร แล้วก็มีโพทาร่าพาเลสโพทาร่าพาเลสนะครับที่จะเพิ่มช่องการ์ดทางการทูตใช่ไหม แต่ในบรรดา สี่ Wonder เนี่ยแน่นอนว่า Forbidden Palace หรือว่าพระราชวังต้องห้ามเนี่ยมันเพิ่มการ์ด wild card ซึ่งแน่นอนว่ามีประโยชน์มากที่สุดนะ ในขณะที่ สาม อันเนี้ยค่อนข้างจะจำกัดด้วยประเภทของมันแค่ประเภทเดียว เดี๋ยวอีก สาม Wonder นี้เดี๋ยวผมจะมาพูดทีหลังแล้วกันนะ โอเคนะครับ และสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงก็คือ r i v a l e นั่นเองนะครับ เป็น wonder ที่เพิ่ม production ให้กับเมืองของเราอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ และเพิ่ม production ให้กับเหมืองกับเหมืองหินบวกอีก หนึ่ง เป็น wonder ที่โหดมากนะครับ ถ้าไม่รู้จะสร้างอะไร ถ้าไม่รู้จะสร้าง wonder ไหนในช่วงยุคอุตสาหกรรม สร้าง Rivale เลยไม่ผิดนะครับ Production คือทุกอย่างในเกม Civilization หก นะครับ Production เป็นตัวที่สร้าง unit เป็นตัวที่สร้างเขตใช่ไหมครับ สร้างเขตเยอะกรณีค่าวิทย์ค่าวัฒนธรรมเยอะตามกันไป เงื่อนไขค่อนข้างยากหน่อย ต้อง plan เมืองดีๆนะ อย่าลืมว่า Rivale เนี่ยต้องสร้างติดกับแม่น้ำที่ติดกับเขตอุตสาหกรรมนะครับ ในบรรดา wonder ทั้ง หก อันเนี่ยผมบอกเลยว่า สี่ ตัวค่อนข้างสร้างยากนะ คือพีระมิด Oracle คิวว่าแล้วก็พระราชวังต้องห้ามนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขในการสร้างค่อนข้างง่ายนะ เอ ไอ อ่ะค่อนข้างที่จะเร่งสร้าง wonder ทั้ง สี่ ตัวนี้ ถ้าเราอยากจะสร้างเนี่ยผมแนะนำว่าจะต้องโฟกัสแล้วก็ไปวิจัยเทคโนโลยีที่จำเป็นให้ได้เร็วที่สุดนะครับ โอเคครับ เรามาต่อกับ Wonder Tier A กันเลยนะครับ ใน Wonder Tier A เนี่ย มันจะเป็น Wonder ที่ค่อนข้างขึ้นอยู่กับสถานการณ์เป็นหลักนะครับ เป็น Wonder ที่โบนัสเองก็ดี แต่ว่าถ้าเทียบกับ Tier S ดีกว่าไหมก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าให้เลือกระหว่างสร้างพวกเขตวิทย์เขตวัฒนธรรมกับสร้าง wonder พวกนี้ผมมักจะไปสร้างเขตวิทย์กับเขตวัฒนธรรมก่อนเสมอ เริ่มด้วยตัวแรกเลยกันนะครับ ที่ผมว่าโหดที่สุดในบรรดา Tier A ก็คือ Temple of Artemis นั่นเองนะครับ เป็น wonder ที่เพิ่มทั้งอาหารและเพิ่มทั้ง Housing แต่จะโหดไม่โหดเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าจำนวนของแคมป์รอบๆเมืองนั้นมีเท่าไหร่นะ Temple of Artemis เนี่ยมันจะให้ทั้งค่าอาหารแล้วก็ค่า Amenity แล้วก็ Housing ด้วยมั้งถ้าจะไม่ผิดจะให้เท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนของแคมป์กับจำนวนของเล้าสัตว์ผมก็จะตั้งกฎกับตัวเองนะว่ารอบๆตัว Temple of Artemis เนี่ยมีแคมป์หรือมีเล้าสัตว์อยู่กี่อัน ถ้ามีมากกว่า สาม อันเมื่อไหร่ผมค่อยสร้างนะ ถ้ามีน้อยกว่านี้ผมก็จะไม่สร้างนะครับ ผมก็จะไปทำอย่างอื่นดีกว่า อันที่สองนะครับก็คือ Colosseum นั่นเอง Colosseum อ่ะเป็น wonder ที่เพิ่มทั้งค่าวัฒนธรรมและค่า amenity ให้กับเมืองรอบๆ หก ช่องออกไปจากตัว Colosseum นะ ข้อเสียของ Colosseum อ่ะคือเงื่อนไขในการสร้างอ่ะจะต้องติดกับเขตบันเทิง และต้นเกมเนี่ยเขตบันเทิงเป็นเขตที่มักเรามักจะไม่ค่อยได้สร้างเท่าไหร่นะ ต้นเกมเรามักจะไปลงแรงกับเขตวิทย์เขตวัฒนธรรมเขตศาสนา เขตการค้ามากกว่าเขตบันเทิงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีชนชาติที่ยังไงก็ต้องสร้างเขตบันเทิงอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นเขตพิเศษของมันเองนะ ไม่ว่าจะเป็นบาเซนเทียมใช่ไหมเป็นแอสเท็กหรือว่าเป็นบราซิลเป็นต้นนะครับคอลอสเซียมเนี่ยก็สามารถสร้างได้เหมือนกันนะ ถ้าเป็นชนชาติที่สมมติถ้าต้นเกมเราอะไปบุกชนชาติเพื่อนบ้านใช่ปะและพอเรามีเมืองเยอะเราก็จะมีปัญหาเรื่อง amenity ใช่ไหมโคลอสเซียมก็จะเป็น wonder ที่มาช่วยแก้ปัญหา amenity ได้ในต้นเกมนะครับผม Wonder อีกอันที่ผมจะพูดนะครับผมก็คือ Big Ben นั่นเองนะครับผม Big Ben เนี่ยพอเราสร้างเสร็จอะมันก็จะเพิ่มเงินให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนเงินที่เรามีอยู่นะสมมติตอนนี้ผมมีเงินอยู่หมื่นโกใช่ป่ะหลังจากที่ผมสร้าง Big Ben เสร็จอะผมก็จะได้อีก ห้าพัน โกมาฟรีๆเลยนะครับแต่โบนัสหลักๆที่เราต้องการจาก Big Ben อ่ะก็คือช่องใส่การ์ดเศรษฐกิจเพิ่มอีกหนึ่งช่อง การ์ดเศรษฐกิจเนี่ยเป็นการ์ดที่โหดที่สุดถ้าให้ผมเลือกถ้าไม่รวมกับช่อง wild card นะการ์ดเศรษฐกิจเป็นการ์ดที่มีประโยชน์มากที่สุดและไม่ว่าจะทำสงครามหรือช่วงที่ไม่ทำสงครามก็ตาม เพราะฉะนั้น Big Ben มีประโยชน์มากนะครับ ข้อเสียของ Big Ben อีกอันหนึ่งที่ทำให้มันอยู่แค่ Tier A เนี่ยคือมันมายุคเดียวกับ Riu Valley นะและผมก็ให้ความสำคัญกับ Riu Valley มากกว่า Big Ben นะครับส่วนตัวแล้วนะ อันนี้แล้วแต่คนอื่นจะคิดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเราก็เลยต้องเลือกหน่อยนะว่าเราจะเอา Riu Valley หรือ Big Ben นะ Big Ben เป็น wonder อีกอันหนึ่งเหมือนกันที่ เอ ไอ ชอบสร้างมากเลย เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเราอยากสร้างจริงอ่ะต้องลงแรงหน่อยนะครับ ต้องไปแข่งแย่งกับ เอ ไอ นะ ทีนี้ต่อไปเนี่ยผมขอพูดถึง Wonder Tier B แล้วกัน ทีนี้ Wonder Tier B คืออะไร Wonder Tier B เนี่ยคือ Wonder ที่ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศรอบๆตัวเมืองของเรานะ ก็ขวัญใจประชาชนนะครับเพทราใช่ไหมครับ มีอะไรอีกบ้าง มี Saint Basil Cathedral ใช่ไหมมีชิคเชนอิซานี่นะครับชิคเชนอิซามีเวติโอคาลีใช่ไหมมี wonder อีกอันนะครับ ชื่อว่าเอทิมานากิ <laughs> มันคือ wonder ที่มาจากแพ็คของโปรตุเกสนะครับ ที่เพิ่มค่าวิทย์ให้กับช่องหนองน้ำนะ ไอ้ห้า wonder เนี้ยเป็น wonder ที่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เลยว่าเมืองนั้นอ่ะมีสภาพอากาศเป็นยังไงนะ ก็คงไม่ต้องอธิบายมากนะครับนะสำหรับ wonder พวกนี้ค่อนข้างตามสถานการณ์เลยนะครับผมเพทราถ้าเป็นเมืองทะเลทรายเซนต์เบซิลถ้าเป็นเมืองหิมะชิเกนอิซาถ้าเป็นเมืองป่าดงดิบเวเตียวคารีถ้าเป็นเมืองที่มีทะเลสาบอยู่ใกล้ๆ แล้วก็เอทิเมนากิถ้ารอบๆนั้นบริเวณนั้นมีหนองน้ำเยอะๆนะครับผม ใน part ต่อมาเนี่ยผมก็จะมาเจาะลึกวิธีการชนะต่างๆนะแล้วก็มาพูดถึง wonder ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเหมาะสำหรับการชนะในแบบนั้นๆนะครับ เรามาเริ่มด้วยการชนะแบบวิทยาศาสตร์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ การชนะแบบวิทยาศาสตร์เนี่ยมี wonder อีก wonder เดียวเท่านั้นครับที่บอกเลยว่ายังไงก็ต้องสร้างนะครับ Oxford University หรือว่ามหาลัย Oxford นั่นเองนะครับผมเป็น wonder ที่ถ้าเราสร้างแล้วจะให้ค่าวิทย์ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วเราก็จะได้เทคโนโลยีฟรีมา สอง อันฟรีๆนะครับ บอกเลยว่ายังไงก็ต้องสร้างนะ คือสอง wonder เนี่ยนะครับ Oxford กับ Riu Valley อ่ะมันเป็น wonder ที่มายุคใกล้เคียงกันนะ และเวลาเราเล่น deity อ่ะเราจะต้องเจอในสถานการณ์ที่เราจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราจะชนะวิทยาศาสตร์อ่ะผมบอกเลยว่าเราต้องเลือก Oxford มาที่หนึ่งนะครับ Riu Valley เนี่ยเป็นของรองนะในความคิดผม เพราะว่าเวลาเราจะชนะวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจำเป็นจะต้อง research เทคโนโลยีตัวสุดท้ายในผังวิทย์ให้ได้เร็วที่สุดนะ production มันไม่ได้ช่วยโดยตรงนะ ค่าวิทย์เท่านั้นนะครับที่ช่วยโดยตรงได้จริงๆ เพราะฉะนั้นไปออกซฟอร์ดเลยนะครับ Riu Valley สร้างไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผม สำหรับการชนะทางการทหารเนี่ยค่อนข้างพิเศษหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่มี wonder ไหนที่ถูกดีไซน์มาเพื่อที่จะชนะทางการทหารโดยตรงนะ สุสานจินซีฮ่องเต้ก็เป็นอันหนึ่งแล้วกันนะ คือผมก็จะให้เกรด C แล้วกัน เพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องสร้างก็ได้เพื่อที่จะชนะทางการทหารนะ สร้างก็ดีไม่สร้างก็ได้นะครับ ซึ่งไอ้ Terracotta Army เนี่ยหรือว่าสุสานจินซีฮ่องเต้เนี่ยค่อนข้างเป็น wonder ที่แล้วแต่สถานการณ์จริงๆเลยนะ พอเราสร้างเสร็จอะ unit ทหารทุกตัวก็จะได้โปรโมชั่นฟรีหนึ่งอันใช่ปะซึ่งจริงๆอะถ้าสำหรับคนที่ใช้เป็นหรือพวก pro player เนี่ยก็แน่นอนครับว่าถ้า timing ดีๆอะสร้างได้ถูกเวลาทำให้เราโหดมากนะเช่นสมมติว่านักธนูเราอะเวลสามถ้าเราสร้าง Terracotta Army ได้ นักธนูคนนั้นก็จะเป็นเวลสี่แล้วก็สามารถที่จะอัพโปรโมชั่นที่ทำให้มันยิงได้ สอง รอบ ซึ่งจะทำให้นักธนูคนนั้นมันโหดมากเลยนะครับนะหรือแม้แต่ตอนที่เรากำลังจะบุกเมืองใช่ไหมพอเลือดทหารของเรา ห้า คนเนี่ยเหลือน้อยปุ๊บ เราสร้าง Terracotta Army ปุ๊บ แล้วเราก็จะอัปเกรด unit ทั้ง ห้า คน เลือดก็จะกลับมาเต็มได้ทันที บุกเมืองต่อได้อย่างสบายใจ อีกอันที่ผมจะพูดถึงก็คือ Casa de Concentración นะครับ อันนี้เป็น wonder ที่ถือว่ามีประโยชน์ในแง่ที่ว่าถ้าเราไปบุกเมืองอื่นที่อยู่ทวีปอื่นนะมันก็จะให้ค่า production ค่าเงิน ค่าศรัทธาเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ เป็น wonder ที่ snowball ได้ดีนะในช่วงกลางเกมนะครับ แต่นั่นแหละครับ ส่วนใหญ่นะก็มักจะไม่ค่อยได้สร้างเท่าไหร่ ถ้าสร้างได้ก็ดีไม่สร้างก็ไม่เสียหายนะครับ อีกอันก็คือ Venetian Arsenal อยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราสร้าง unit เรือเนี่ย เราก็จะได้ unit เรืออันนั้นเพิ่มมาอีกหนึ่งอันใช่ปะเหมาะมากกับ map ที่เป็น map ทะเลนะ จะเป็น map หมู่เกาะหรือแบบที่มีทะเลเยอะๆ ถ้าเป็น map แพนเจียก็คงไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ซึ่งมันเป็น wonder ที่ค่อนข้างนั่นแหละครับ ตอบโจทย์เฉพาะแค่บางสถานการณ์เท่านั้น ผมเลยให้แค่ tier C พอนะ อีกอันก็คือ Estado do Maracana นะครับผม wonder เนี่ยจะให้ค่าวัฒนธรรมผมอีกบวกหกป่ะถ้าจะไม่ผิดบวกหกกับทุกเมืองเลยนะครับ แปลว่าถ้าเรายิ่งยึดเมืองมาเยอะ มันก็จะให้ค่าวัฒนธรรมเยอะตามเข้าไปอีกนะ นอกจากนี้มันยังช่วยค่า amenity เข้าไปอีกนะครับผม ซึ่งค่า amenity เนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะมีผลทำให้เราอะยึดเมืองของชนชาติอื่นได้ง่ายนะ เพราะว่าไม่ต้องห่วงเรื่องเกี่ยวกับค่า loyalty นะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า amenity มีผลกับค่า loyalty หรือค่าความจงรักภักดีในเมืองที่เราเพิ่งยึดมานะ ถามว่าจำเป็นไหมนั่นแหละครับ ก็ไม่จำเป็นมากนะ มันมีอีกหลายวิธีในการแก้ค่า amenity อื่นที่ไม่จำเป็นจะต้องสร้าง wonder นี้ก็ได้นะครับนะ ส่วนค่าวัฒนธรรมเองอ่ะเนื่องจากมันเป็น late game แล้วถ้าเราต้องการชนะ domination อ่ะเราก็ควรจะยึดเมืองไปได้อย่างน้อยครึ่งโลกแล้วนะนะกว่าจะได้สร้าง wonder เนี้ยมันก็ค่อนข้างช้าแล้วเนอะผมเลยให้แค่ tier C พอ และสุดท้ายสำหรับเกม Domination นะครับก็คือ Statue of Zeus ซึ่งในนี้ไม่มีนะ Wonder เนี่ยเหมาะกับสถานการณ์ที่ว่าเราต้องการบุกต้นเกมนะครับ พอเราสร้าง Wonder นี้เสร็จอะเราก็จะได้ unit นักธนูแล้วก็ unit ต่อต้านทหารม้า แล้วก็ Battering Ram ใช่ไหมครับ เป็นอีก wonder หนึ่งเหมือนกันที่ผมก็คิดว่ามีประโยชน์นะในบางสถานการณ์เช่นเดียวกัน แต่นั่นแหละครับ มันก็ไม่ได้เป็นวิธีเดียวในการเล่นนะ มันยังมีวิธีอื่นอีกมากมายในการบุกต้นเกมที่นอกจากจะต้องไปสร้างตัวรูปปั้นซุสอันนี้
ซึ่งชนชาติที่เหมาะกับ Wonder เนี่ยก็เช่นกอโก ชากา แล้วก็แอมบริโอริกส์เป็นต้นนะครับผม
ต่อไปเรามาพูดถึงการชนะทางศาสนาดีกว่าแล้วครับ ในการชนะทางศาสนาเนี่ยผมให้แค่สอง wonder เท่านั้นนะที่มีประโยชน์ที่สุดก็คือ ฮาเกียโซเฟียนะครับผมการชนะทางศาสนาเนี่ยค่อนข้างพิเศษมากเลยนะ เพราะว่าเวลาเราชนะทางศาสนาเนี่ยเราไม่ต้องสร้าง wonder อะไรเลยนะครับ เราสร้างแค่ฮาเกียโซเฟียเนี่ยก็อยู่รอดแล้วนะฮาเกียโซเฟียจะทำให้ Apostle กับมิชชันนารีของเราอะได้ชาร์จเพิ่มขึ้นอีกบวกหนึ่งนะครับทำให้เราสามารถที่จะเผยแผ่ศาสนาได้ง่ายขึ้น อย่าลืมว่าการชนะศาสนาคือการต่อสู้กันระหว่างค่าศรัทธาของตัวเรากับค่าศรัทธาของศัตรูนะ ก็คือแทนที่จะใช้ค่าศรัทธา สี่ร้อยแปดสิบ ในการได้ Apostle สาม ชาร์จ เราใช้ สี่ร้อยแปดสิบ เพื่อได้ Apostle สี่ ชาร์จขึ้นมาเป็นต้นนะ อีกอันที่ผมแนะนำก็คือมหาโพธิ Temple นะครับ ผมให้แค่ Tier A เพราะว่ามันค่อนข้างสร้างยาก เอ ไอ ค่อนข้างแย่งชิงกันเยอะ มหาโพธิ Temple อ่ะ มันจะทำให้เราได้ Apostle มาฟรี สอง คน ซึ่งมีค่าเท่ากับค่าศรัทธาทั้งหมด พัน เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา production ไปลงกับมหาโพธิ Temple ได้ เป็นการประหยัดค่าศรัทธาไปได้มหาศาล ต่อไปก็จะเป็นการชนะทางวัฒนธรรมใช่ไหมครับผม wonder ที่ผมแนะนำในการชนะวัฒนธรรมเลยนะ ที่ยังไงก็ต้องสร้างเลยก็คือ หอเอ็นไอเฟล กับ Cristo Redentor นะครับผมสอง wonder เนี้ยเวลา combo กันนะจะทำให้เราสามารถที่จะปั๊มค่านักท่องเที่ยวได้มหาศาลเลยนะไม่ว่าจะเป็นค่านักท่องเที่ยวจากอุทยาน แล้วก็ค่านักท่องเที่ยวจากรีสอร์ทอย่าลืมว่าอุทยานจะให้ค่านักท่องเที่ยวจากความสวยงามของช่องนั้นๆนะและ Eiffel Tower ก็จะเป็น wonder ที่ทำให้ดินแดนของเรามีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะ Cristo Redentor เนี่ยจะทำให้ค่านักท่องเที่ยวที่ได้จากรีสอร์ทคูณสองเข้าไป และรีสอร์ทเองอ่ะก็จะให้ค่านักท่องเที่ยวตามความสวยงามอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าสอง wonder เนี่ยสร้างด้วยกันรีสอร์ทของเราจะให้ค่าท่องเที่ยวอย่างมหาศาลเลยนะครับเป็นการ combo ที่โหดมาก ส่วน wonder อื่นที่ผมแนะนำนะก็คือ Bolshoi Theater อันนี้เป็น wonder ช่วงกลางเกมที่ถ้าเราสร้างเสร็จอ่ะเราก็จะได้ Civic ฟรีมา สอง อัน ซึ่งตัว Civic สอง อันเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์ในการเล่นวัฒนธรรมในช่วงกลางเกมนะ แล้วอีกอันที่ผมแนะนำก็คือ Broadway แต่ผมก็จะให้แค่ Tier C พอ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Broadway Oxford University แล้วก็ l i v a l e เนี่ย เป็น wonder ที่ให้ค่าทรัพยากรเป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์ทั้ง สาม ตัวเลยนะ แต่ปัญหาของบอร์ดเวย์ก็คือมันค่อนข้างมาช้านะ ไอโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นค่าวัฒนธรรมเนี่ย กว่าเราจะ research เทคโนโลยีเรดิโอได้ก็มาถึง สามสิบ ตาหรือ สี่สิบ ตาสุดท้ายของเกมแล้ว ไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั้นมักจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ มันค่อนข้างมาช้าและ production ค่อนข้างแพงนะ สุดท้ายแล้วนะครับก็คือการชนะทางการทูตนะครับ ซึ่งการชนะทางการทูตเนี่ยพิเศษคล้ายๆกับการชนะศาสนาเลยนะ คือไม่จำเป็นจะต้องสร้าง wonder พวก Tier S Tier A เลย เราสร้างแค่เทพีเสรีภาพ สร้างแค่มหาโพธิ Temple สร้างแค่ Potala Palace ก็เพียงพอแล้ว เทพีเสรีภาพเนี่ยจะให้คะแนนการทูตสี่คะแนน มหาโพธิให้ สอง คะแนน Potala Palace ให้ หนึ่ง คะแนน ไม่ต้องอธิบายมากนะครับ สร้างปุ๊บก็ได้มา เจ็ด คะแนนแล้ว อีก สิบสาม point เราก็ชนะทางการทูตไปเลย มหาโพธิ Temple เป็นอันที่สร้างยากหน่อย เพราะเราจะต้องค้นพบศาสนาใช่ไหมครับ เราเป็น wonder ต้นเกมที่ค่อนข้างมีการแข่งขันสูงนะ ก็ plan ดีๆแล้วกันครับว่าจะสร้างหรือไม่สร้าง ก็ทางนี้จะขึ้นอยู่กับว่าเราอยากค้นพบศาสนาหรือเปล่านะครับผม ทีนี้ถ้าถามผมว่า เอ้า แล้ว wonder อื่นๆล่ะ มันไม่มีประโยชน์เลยเหรอคำตอบคือทุก wonder มีบทบาทในตัวมันเองนะครับ แล้วแต่สถานการณ์จริงๆเลย อย่างเช่น ถ้าทุกคนจำได้ในคลิปที่ผมเล่นเป็นบาบิลอนนะครับ Great Library เนี่ย combo กับความสามารถของบาบิลอนได้โหดมากเลยนะ แต่ปัญหาคือถ้าไปอยู่ในมือของชนชาติอื่นมันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะหรืออย่างอารัมบราเองที่มันก็ดูดีนี่หว่า มันก็เพิ่มช่องใส่การ์ดทางทหารนี่ แต่ปัญหาคือผมไม่เคยอยู่ในสถานการณ์ที่ว่า เฮ้ย กูมีช่องใส่ทหารไม่พอ เลยไม่รู้ว่า เอ๊ะ มันจำเป็นต้องสร้างด้วยเหรอวะ มันก็เลยค่อนข้างแบบ เอ๊ะ จะสร้างทำไม แต่ถ้าเป็นกรีซเล่นเป็นกอโก้อะพอสร้างอารัมบราปุ๊บก็คือ unit เราจะได้ damage เพิ่มอีกบวกหนึ่งใช่ไหมมันก็อาจจะพอมีประโยชน์บ้างนะ ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับว่า เฮ้ย แทนที่จะสร้าง wonder เนี่ย ถ้าฉันไปสร้างเขตวิทย์ เขตวัฒนธรรมมันจะมีประโยชน์มากกว่าไหมนะ หรือ wonder อย่าง Stonehenge ใช่ไหมครับ ที่มีประโยชน์มากเลยนะ แต่ปัญหาคือถ้าเล่น deity เนี่ย ไม่เคยสร้างได้เลยนะครับนะ คือถ้าเราเล่นในความหยับระดับง่ายเนี่ย ผมบอกเลยว่า Stonehenge อะให้เป็น A หรือ B เลย แต่ถ้าเล่น deity อะบอกเลยว่า Stonehenge ไม่มีทางสร้างได้นะครับนะแต่ว่าถ้าถามผมว่า wonder ไหนที่ผมว่าเอาฮามากที่สุดก็คงจะเป็นปานามาคาแนลกับสะพาน Golden Gate Panama Canal เออผมค่อนข้างไม่รู้สิกำลังคิดอยู่ว่าจะสร้างไปทำไมวะ ปัญหาของ Wonder Late Game อ่ะคือ Production มันใช้สูงมาก และกว่าเราจะสร้างเสร็จก็ประมาณตาที่ สองร้อย แล้ว ซึ่งอีก ห้าสิบ ตาเราก็ควรจะชนะเกมแล้วใช่ไหมครับ โบนัสต่างๆที่มันได้มาจาก Wonder พวกนี้มันจึงมีน้อยมากเลยถ้าเทียบกับพีระมิดหรือ Oracle หรือว่า Mausoleum สองตัวนี้เป็น Wonder ที่ผมยังไม่เคยสร้างเลยนะครับในเกมนะหรือแม้แต่ตัวนี้ด้วยอ่ะ <laughs> นะคือมันกว่าจะมาคือมันก็คงใกล้ชนะวิทยาศาสตร์แล้วอะคือสร้างไปมันก็ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นั่นแหละครับมันมาช้าไปถ้ามาเร็วกว่านี้หรือถูกกว่านี้มันก็อาจจะคุ้มค่านะครับโอเคก็ประมาณนี้แหละครับนะในส่วนวิดีโอไกด์เกี่ยวกับ Wonder นะครับผมชอบสร้าง Wonder อะไรก็พิมพ์ทิ้งไว้ข้างล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมยังไงซะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ